เริ่มแล้ววันนี้ ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประชาชน สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 ได้รับค่าอะไรบ้าง ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เริ่มแล้ววันนี้ ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประชาชน สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 กระทรวงการคลังแจ้งผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 จำนวนทั้งสิ้น 12,565,862 ราย สามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 เป็นต้นไปซึ่งจะได้รับสิทธิ 1. วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น จากร้านธงฟ้าและร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 2. วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 3. วงเงินรวมค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะจำนวน 750 บาทต่อคนต่อเดือนสามารถใช้ได้กับระบบขนส่งอาทิรถเมล์ ขสมก.รถบขส.รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า MRT และรถไฟโดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทรถ 4. มาตรการอุดหนุนค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนดจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเองทั้งหมด 5. มาตรการอุดหนุนค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน 100-315 บาท ได้รับการสนับสนุนในวงเงิน 100 บาท และต้องชำระส่วนที่เกิน 100 บาทด้วยตนเองแต่ถ้าใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท จะต้องจ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมด ทั้งนี้สำหรับมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิกับหน่วยงานผู้ให้บริการก่อนการเริ่มใช้สิทธิ ซึ่งมีผู้ให้บริการ 5 แห่ง ได้แก่ สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้า สวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ สำนักงานการประปานครหลวง และสำนักงานการประปาภูมิภาค หากมีข้อสงสัยสอบถามศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 021092345 ทั้งนี้ทางช่องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ